โอเคครับขัดข้องทางที่นี้หน่อยนะครับ เรามาพากย์เสียงย้อนหลังนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับงาน Thailand Motor Expo นะครับ วันนี้เรามาดูรถที่บูธ Honda นะครับนี่เป็น Civic Type R นะครับ ไปดูกันเลยนะครับเป็นยังไงครับ ก็ Civic Type R นะครับ ก็จะเป็น รถแต่งชุดแต่งของ Honda ครับไม่ใช่ชุดแต่งรถแต่งนะครับ ก็จะมีครับ เป็นเบรกครับ ดูอย่างแรกคือเบรกครับ เบรกของ Brembo นะครับนี่ครับ นี่โลโก้ Honda แดงนะครับ ต่อไปนะครับ รอบคันนะครับ เบาะนี้เป็นเบาะแดงนะครับ ผมก็ไม่เคยขับนะครับ ก็พูดไปตามภาษานะครับ ต่อมาครับ เรามาดูราคากันดีกว่าครับ ราคาครับ อยู่ที่3.9 ล้านนะครับ รวมภาษีแวตเรียบร้อยนะครับ โอ้โหครับ สวยงามมากครับ Honda Civic Type R ท่อครับ ท่อไม่ใช่ท่อคู่ท่อ3ท่อเลยครับ ออก3ท่อนะครับ มีโลโก้ Type R ตรงท้ายครับ แล้วก็มีวิงหลังสุดสวยงามครับนี่ครับ ดูสวยงามมากครับ ปราดเปรียวมากครับ นี่ครับดูนะครับ ซุ้มลุงซุ้มล้อนะครับ สวยเลยครับ ครับเราก็มาโซนต่อไปนะครับ ตอนนี้นี่โซนนี้เป็น
ครับผมจากที่ ฉากเมื่อกี้เราขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรวันนี้เราจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้กล้องแพนไปเลยครับ
เนี่ยคันเขียวนี่ สวยนะครับ
นี่เป็น Audi R5
ไอไฟราคาอยู่ที่
คันนี้จอดทุกรอบ
ครับ
สวยทุกรอบ
อันนี้ก็สีสวยไอซ์6นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดู นี่ก็สวย โอ้ย <laughs> ครับครับใส่ได้ครับ นี่ครับตัวเป็นแวนนะครับตัวนี้ แวนหรือว่าวากอนนะเขาเรียก
ผมมีคันหนึ่งครับในเกม
อ๋อนี่เขาเรียกเป็นวากอนใช่ไหมพี่ครับ
ใช่ นี่ตัวเป็น SUV
เนี่ยเป็น SUV
Q Sportback 8ตัวนี้คันใหญ่
โซนต่อไปครับ โซนต่อไปเป็นโซน
นี่
ของเนต้าแล้ว
มาในส่วนของเนต้า
เนต้า
รถไฟฟ้า เล็กละย่อมเยา นะครับ เนต้า V2 มาขาย แต่ตอนนี้คนกำลังตลาดแตกกับเนี่ยครับเนสต้า X
โอ้คันนี้สวยมากคันนี้สวยมาก
เป็น SUV ราคานี่ ทำได้สวนทางกับขนาดรถมากๆถือว่าคุ้มค่า
ครับผม ค่าคุ้มราคา
นี่ นะฮะเนสต้า X นะครับ869นะ
ครับผมต่อไปครับ
รอบคันนะรอบคัน
เอาคันสวยครับ ดูฝั่งนู้นต่อนะ
อันนี้ก็เป็นส่วนของเนต้า V
ผมอยากไปดู Good Cat Good Cat สวยครับ Good Cat
ผู้นำทางใส่เสื้อแดง
ครับ นี่เขาเรียก
เชิญครับ
ครับ
ว
โอ้
ันนี้ ผู้นำชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษครับ
ครับผม
นะฮะ ผมต้องคายลิ้นทิ้งไหมตากล้อง
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนเลยครับแบรนด์น้องเนต้า
เออ เขา
ดูน้องเนต้า
ต่อไปครับโซนต่อไปครับ
น้องเนต้าไปถ่ายเนต้านี่
มี เนต้าถ่ายนะครับ
ฝั่งนู้นไงเนี่ยสีเทาเนี่ยเทาๆเนี่ยสี่
โน้น
เนี่ย
คันเนี่ย
เนี่ยครับ
เนต้า
ครับผม
นะครับว่าน้องๆ
น้องๆคิตตี้นะครับ
MC History นะ
นี่คันสีดำนี่
อันสีดำเหรอครับนะครับ
นี่สีดำนี่
อันนี้ก็สวยครับ
ให้ยางอะไร ยางจีนหรือเปล่าเป็นจูนี่ยางจีนหรือเปล่า
โอ้โหถอดแว่นสว่างจ้า
ไม่อ่านไม่
แล้วไฟหน้าสวยงามมากครับ ไปครับเป็น โซนคันไหนครับโตโยต้าไหมครับ
เอาคันไหนต่อครับพี่หนุ่ม
ก็จะเป็น อีซูซุไหมครับ
อีซูซูก็ได้
อีซูซุ
เครื่องมาใหม่
นะครับโอ้
โอ
2.2
นี่
้ นี่คือจุดขายตัวใหม่ของ ค่ายนะครับ
หน้าต่างครับ 1.9 นะสเปคมันอ่ะ ไม่น่าต่างเท่าไหร่
ติดไฟครับติดไฟครับติดไฟ นะครับ
ครับ
ก็ เลยครับ
ลอง
นั่นคือ
สักเกมไหมครับคุณหนุ่ม
ได้ครับ
ต้องถามพนักงานว่าเล่นยังไงครับ
เล่นยังไง
เขาบอกซื้อรถก่อนแล้วค่อยเล่นนะ เป็นตัวแต่งจากสำนักไหนครับเนี่ยโอ้โห เนี่ยเขาต้นไม้เลย
อ๋อ เออ สองไหมฟอร์ด
เนี่ย เป็นแบบทนทานนะครับ
เดี๋ยวเราไป ดูบูธต่อไปกันดีกว่า
บูธต่อไปครับบูธต่อไป เป็นบูธของ
ฝั่งนั้นดีกว่าฝั่งยุโรปดีกว่า
ฝั่งยุโรปนะครับ
อ๋อเนี่ยเขาเล่น VR
โอ้โหเนี่ยมีเล่น VR นะครับ
เป็น VR
เนี่ยใส่แว่น VR
สนามช้างด้วย
นะครับ เนี่ยดู
นี่เป็นตัวลุยของค่ายนะครับเป็น V-Cross นี่4x4 นะชุดแต่ง Hummer นะครับ
โดครับ นี่น้ำจริงๆใช่ไหมเนี่ยเอาน้ำจริงครับเนี่ย
น้ำจริงครับน้ำจริง
นึกว่าอะคริลิกนะ สวยนะครับตัวนี้ มีมาสคอตนะครับ ต่อไปครับ เอา
นะมาสคอตน่ารักนะครับ
น่ารักจริงครับมาสคอตตัวน่ารักมากเอาอีกสวยๆครับ ต่อไปโซนนู้นนะครับสอนเขาก็จะ
โอ้ สองหนุ่มชี้มาที่มาเซราตินะฮะ ค่ายตีศูนย์ของ
แบรนด์นี้ครับ
จากอิตาลีนะ
โอ้โห
มาเซราติกนะครับผม ต้อง
นี่
ออกเสียงนิดนึง เราดูรถของค่ายเขาผมนี่อ่านไม่ออกครับผมตัวอังกฤษ
รถนี่ดูหรูหรามากครับสวย
หัวเราะแม่งเลย
<laughs> นี่ครับดูด้านหน้าครับด้านหน้าครับ ดูครับเป็นเหมือนฟันชิป สวยงามครับ อันนี้ สีน้ำเงินนี่ก็สวยครับ
อ้าว มีจุดสนใจใหม่แล้วครับ
เขาไม่สนใจฟอร์ดแล้วครับเขาไม่สนใจนี่นะครับ
แต่คันนั้นผมก็ชอบนะ
นี่ขอเก็บคันนี้นะ เดี๋ยว <laughs> ครับมาดูฟอร์ดเรนเจอร์
นี่เลย
นี่ครับมาดูฟอร์ดนะ
ขุมพลัง V6 นะ
นี่ครับเรือแฟน
จรวดทางเรียบ กระบะตัวดุ
ครับ
แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 250มาเลย
เนี่ย
ผมว่าซิ่งเลย
เขาจองหมดหรือยังไง อ๋อเหรอ นึกว่าตัวพิเศษอย่างนี้ไม่มีแต่คนเอา
แรงเหรอ
มันก็เหมือนแรปเตอร์นี่แหละเสียถีเขาซื้อไปเล่น
อยากได้แบบเตี้ยลง
อันนี้ไปวิ่งทางเรียบอ่ะ
ถูกต้องครับพี่ต้องครับ
เออเอาไปแข่งไอ้ตู้ทึบอ่ะเอาตู้ทึบอะ แถวสระบุรีอ่ะ
มาเส้นทางมิตรภาพนะ
เออ
ต้องไปวิ่งพวกแบบบุรีรัมย์เซอร์กิตอย่างนี้ได้นะ
เออ
เว้ยแต่สวยมากเท่มากนะอย่างสวยเลย
เจอแน่รุ่นนี้
นี่ขึ้นทางด่วนชลบุรีก็ยาวๆเนี่ย
แรงอ่ะ
ยาวนะแช่เลยนะ
น้ำมันเคมไหมเท่าไหร่ครับ
นี่ปกตินะพี่ประมาณ 10 โลลิตรครับพี่
มันหนักกี่ตันครับ
ถ้าเราเหยียบจริงๆนะส่วนใหญ่5-6 โลลิตร
V6 เนาะ ตอน V6
เราเอาตัวธรรมดาไปแต่งแบบนี้ได้ไหม หรือว่ามันไม่เหมือนใช่ไหม
คนละ body เลยดูดิ
เออเหมือนคนละ body เลย
อันนี้เขาขยาย body กว้างขึ้น
อ๋อเขาตี body มากว้างขึ้น
แล้วก็โหลดลง40
แล้วแต่แม็กมันใหญ่
นี่เขาจะเปิดฝาเครื่องให้ดูแล้ว
ดูคุมพลัง
ดูขุมพลัง
อันนี้ไม่ใช่ฟอร์ดผลิตนะ
ดูเครื่องยนต์นะครับ
อ๋อ
เป็นบริษัทที่ทำ
ที่
ว้าว
ถ้า AMG ทำให้อย่างนี้หรอ
ครับ
ประมาณนั้นนะ
แต่ว่ามันได้
นี่ดูนะครับ
มาตรฐานจากโรงงานนะคือหมายความว่าผมเป็น
ครับพี่
พอสครับ
ไม่รู้พี่
ว้าว
เอาเด็กนอนได้ <laughs> สองคนเลย แล้ว
ไม่น่าตื่น มันไม่น่าตื่นเต้นกับตัวนี้หรอก
โอ้
อืม
อุลาอุลา
โอ้หล่อเหรอ
นี่อย่างสวยเลย
เปลี่ยนกันจังมากเลย
ชุดแต่ง
แต่ง TR เหรอ หน้ามึงนอก
เสร็จมันเนี่ย เอ้ยมัน โอ้
มันมี
เท่านี่ไง
อะไรเพิ่ม
โคตรจะเท่ไนท์เชด ถ่ายดิ นู่นของแท้
อะไรนะของยาริสเหรอ
โบแมนโคโรล่า
ตรงนั้น
อ๋อแต่เขาได้อันนี้ใหม่แดชบอร์ดใหม่
นี่อย่าบังกล้อง
เนี่ยมันแคมรี่ ขอบแบบ
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
ง่ายมากง่ายหน่อย
น่าจะใช่ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ต้องถามที่เซลล์
มีส่งชื่อมาสด้านะครับ
อ๋อวนมาทำไมครับ วนเจอ
เพราะว่าข้ารักเอง
Triumph
ก็ยังที่รู้เธอ
โอ้นี่สวยนี่คันนี้ครับ
อยู่ในความฝัน ไหนเราของแต่งปิ โน เหี่ยว เหี่ยวในตำนาน
ไฮฟอรี่ฟอร์คอน
ถือว่าคุ้มค่าอยู่สำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มมาขับขี่ adventure ท่องเที่ยวนะครับกางเต็นท์นอนไปไหนกับเพื่อนๆนะครับ
รถไฟฟ้านะครับ เราไปที่ค่ายคาวาซากิ ผมอยากไปดูรถสูตรนะครับ รถสูตรที่ผมเคยขับก็คือ KX 250นะครับ ตัวปี 18 ปี 17 ซึ่งแรงมาก
รถสูตรที่ผมขับคือ รถสูตร GTA ครับ
นี่ บูธของ Profender นะครับ ดูฝั่งนี้ครับ It just
รู้เรื่อง
เขินเลย
ดูมอไซค์จมน้ำนี่ไม่เป็นไร
ครับโอ้โหนี่เหมือนเลยครับเหมือนเลยเนี่ย
เจ็ดโด
<laughs> ยังไงก็ใช่เลยเนี่ยใช่ไหม
ดูจับจนมันน่ะ
จับแล้วเขาก็เช็ดโอ้โห
จับจนมันเป็นไงพี่ยอดจองเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะไปจับทำไม
เข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
อย่าใช้มาเรื่อยๆเลยใช่ไหม หลักพันแล้วนี่
ถ้าเอิ่มทลาย
เปิดวันแรกเลยคนแม่งจ้องกันที่ไหนเลย
อันนี้คันนี้
สวยจริง อ่ะวัน ก็ไปสะพายดิน้อง
ครับครับได้ครับพี่นะครับ
พี่ขอดูไอ้พวกใบเสนอระคงราคาหน่อยดิ โบชงโบชัว
โบชัวจะไม่ได้ให้
อ๋อให้ทายเอา
โอ้โหแต่งสวย นี่ใส่คาร์บอน โอ้โห โซนรถโบราณนะครับ รถคลาสสิกนะครับ มีจากัวนะครับ
ครับผมก็จบสิ้นสุดกันไปนะครับสำหรับงานวันนี้ที่เรามานะครับ ขาดตกบกพร่องอะไรอย่างไรข้อมูลตกหล่นอะไรก็ต้องขออภัยด้วย เพราะเราไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพ เราคือกระลอกกระแลก นะฮะ วันนี้ก็ลากันเท่านี้ครับ Motor Expo 2024 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ